โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่ JEducation Podcast กับรายการเปิดญี่ปุ่นหมดเปลือกครับ รายการที่เราจะมาเปิดเรื่องราวน่ารู้ในญี่ปุ่นทั้งเรื่องฮิตเรื่องดัง รวมไปถึงเรื่องราวน่าสนใจสำหรับคนชอบญี่ปุ่นนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเดือนเมษายนของญี่ปุ่น หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว หรือบางคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินนะครับว่าสำหรับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเดือนเมษายนครับเขานับว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นอย่างแท้จริงเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเทอมของนักเรียนนะผมระดับประถมมัธยมไปจนถึงมหาลัย เปิดการทำงานใหม่ของพนักงานใหม่ของบริษัทนะครับ ชมรมกิจกรรมต่างๆเนี่ย ก็เริ่มในเดือนเมษายนกันหมดเลย ถ้าเราเอาเหตุผลที่มันดูอาจจะดูน้ำเน่านิดนึงนะผมให้ทุกคนลองนึกภาพนะเดือนเมษายนของญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เขามีวัฒนธรรมเนี่ยเกี่ยวกับฤดูกาลเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงใบไม้ผลิชมซากุระ ฤดูร้อนเนี่ยมีงานวัดงานดอกไม้ไฟต่างๆมากมายครับหรือฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยก็มีเทศกาลขอพรต่างๆมากมายรวมไปถึงฤดูหนาวเทศกาลหิมะของซัปโปโรที่โด่งดังนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเดือนเมษายนเมื่ออากาศกลับมาอุ่นขึ้นนะผู้คนออกมาข้างนอกมากขึ้นพันไม้ต่างๆนะผมก็ผุดขึ้นมาจากพื้นดินหนีความหนาวเย็นมาต้องนานนะผม จนเรื่องเห็นซากุระงดงามเป็นบรรยากาศแห่งการเริ่มต้นใหม่ดูน้ำเน่าไหมครับผมแต่จริงๆแล้วนะที่มาของมันเนี่ย มันมีความจริงจังกว่านั้นนะครับ เราจะย้อนเวลากลับไปนะผมช่วงประมาณปี 1900 ค่อนข้างนานนะผมเป็นช่วงที่ วัฒนธรรมตะวันตกนะผมเริ่มเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ ซึ่งในช่วงนั้นครับจริงๆแล้วระบบการศึกษาของญี่ปุ่นนะครับไม่ได้มีช่วงเวลาที่แน่นอนเหมือนทุกวันนี้ครับผมในตอนนั้นเนี่ยแต่ละโรงเรียนเปิดตามเทอมของแต่ละที่ไม่ได้มีการจัดระเบียบอะไรว่าต้องเปิดปิดอะไรเมื่อไหร่นะครับผม ซึ่งทำให้มีการจัดระเบียบในช่วงนั้นตอนแรกนะครับให้เป็นแบบของตะวันตก ซึ่งก็คือเปิดเรียนในช่วงเดือนกันยายนนะครับผม แล้วทำไมครับผมทำไมญี่ปุ่นถึงเปลี่ยนมาเป็นเมษายนล่ะ ทำไมถึงไม่เปิดกันยาเหมือนฝั่งตะวันตกหรือเหมือนกับในอีกหลายๆประเทศ สาเหตุนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ครับนั่นก็คือเรื่องของ เงินและงบประมาณนะครับผม ก็อย่างที่หลายคนอาจทราบหรือไม่ทราบผมในการ ปกครองการทำงานของรัฐบาลเนี่ยผมเราจะมีการกำหนดงบประมาณประจำปีเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายต่างๆในปีนั้นๆเนี่ยผมรวมไปถึงมันจะส่งผลในการทำงานในแต่ละภาคส่วนด้วยซึ่งในปีช่วงประมาณ 1886 นะครับผมรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการตัดสินใจครับผมกำหนดช่วงระยะเวลาเพื่อกำหนดงบประมาณประจำปีเนี่ยอย่างเป็นทางการให้เป็นเดือนเมษายน เพื่อให้ง่ายต่อสังคมเกษตรในสมัยนั้นนะผมซึ่งมีการจ่ายภาษีกันในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงหรือมันช่วงปลายปีก่อนหน้าผมแล้วก็มีพักเบรกช่วงฤดูหนาว เพื่อให้สามารถจัดการเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆให้คนสามารถจ่ายภาษีกันได้ง่ายขึ้นนะครับและ ทำการเปลี่ยนนะผม มีการประกาศให้โรงเรียนที่สังกัดในกระทรวงนะผมเปิดเทอมเนี่ยในเดือนเมษายนพร้อมกัน ก่อนที่ โรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนอื่นเนี่ยก็เริ่มทยอยนะผม ปรับมาให้เปลี่ยนเปิดในช่วงของเมษายนเนี่ยตรงกันค่อยๆค่อยๆมานะผม ซึ่งไม่ใช่แค่ในระดับของโรงเรียนเท่านั้นนะผมต่อมาไปที่ระดับของมหาวิทยาลัยนะผมก็เริ่มที่จะปรับตารางนะผมปรับการเปิดเรียนเนี่ยให้มาเป็นช่วงของเมษายนเหมือนกัน จนกระทั่งถึงในยุคของช่วงประมาณยุคไทโชหรือประมาณปี 1900 นะผมที่ สถาบันทางการศึกษาของญี่ปุ่นแทบจะทั้งหมดเลยเนี่ย ทุกคนเปิดเทอมเป็นเมษายนกันหมดเลยนะผม เมื่อการศึกษาทุกอย่างนะผมเปิดในช่วงเมษาและจบในช่วงของมีนาทำให้บริษัทต่างๆนะผมก็เริ่มปรับตัวเหมือนกันให้ มาสอดรับกับช่วงระยะเวลาของสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับผม ด้วยความอาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงเปิดงานต่างๆเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับช่วงจบการศึกษาของนักเรียนเนี่ยมันก็จะมีช่วงว่างช่วงแกปอะไรอีกนะครับผม ซึ่งการที่บริษัทนะผมปรับตัวมาเปิดให้ตรงกับการศึกษาด้วยเนี่ย มันเป็นที่มาของเทรนด์วัฒนธรรมการ job hunting หรือการหางานของประเทศญี่ปุ่นด้วยหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีวัฒนธรรมในการหางานที่ อาจจะเรียกว่าแปลกและแตกต่างแต่ค่อนข้างชัดเจนกว่าประเทศไหนๆในโลกก็ว่าได้นะผมนั่นก็คือการจัดงานสัมมนา job fair หาคนเข้าทำงานรับสมัครคนเข้าทำงานเนี่ย จะอยู่ในช่วงปลายปีเกือบทั้งหมดเลยนะผมและก็จะเปิดเข้าทำงานเนี่ยในช่วงของเดือนเมษายนเหมือนกัน ซึ่งเทรนด์นี้ผมเกิดขึ้นต่อเนื่องมาเนี่ย มาจากการที่การเปิดเรียนของสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ย จะเปิดในเดือนเมษายนและเรียนจบในช่วงมีนาคมนะผมทำให้บริษัทต่างๆทั้งน้อยใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ร่วมมือกันนะผมจัดระบบต่างๆเพื่อให้มาสอดคล้องกับระบบการศึกษาของประเทศตัวเองด้วย นั่นทำให้เด็กจบใหม่ของประเทศญี่ปุ่นนะผมเรียกว่าเกือบทั้งหมดละกันนะผมจะรู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเรียนจบนะครับว่าหลังเรียนจบเนี่ยเขาจะต้องไปทำงานที่ไหน และจะมีช่วงแกปว่างระหว่างเรียนจบเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นนะผม ดังนั้นถึงแม้ว่าจะจบการศึกษาไปแล้วนะผมเดือนเมษายนเนี่ยก็ยังนับว่าเป็นการเริ่มใหม่ ของประเทศญี่ปุ่นอยู่ดีนะครับ สิ่งนี้เองเนี่ยส่งผลมาในเรื่องที่ว่าทำไมผม วัฒนธรรมแกปเยียเนี่ยจึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมในญี่ปุ่นมากนัก เพราะระบบของญี่ปุ่นอย่างที่ เล่ามานะครับผมเขาปรับปรุงพัฒนามาจนเป็นอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ย เพื่อไม่ให้มีช่วงเวลาใดๆที่หายไปเลย นักเรียนเข้าเรียนในระบบนะผมเข้าทำงานอย่างต่อเนื่อง แบบไม่มีรอยต่อไม่มีช่องว่างในช่วงของเวลาเลยนะครับผมแตกต่างจากวัฒนธรรมของตะวันตกหรือในไทยเองปัจจุบันก็มีบ้างนะครับก็คือ ทุกคนเนี่ยมักจะมีช่วงเวลาว่างนะผมหลังจากเรียนจบ เพื่อตามหาตัวเองค้นหาตัวเองหรือแม้แต่กระทั่งหางาน ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่แทบจะเกิดขึ้นได้ปกติของที่ไทยนะครับผม และนั่นก็เป็นที่มาคือของที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีเหมือนกันนะผมมันเลยเป็นที่มาของเคนคิวเซหรือ Research Student หลายคนงงว่าเกี่ยวยังไงนะครับ ซึ่งตัวของเคนคิวเซเนี่ยทุกคนสามารถสมัครเข้าไปเหมือนเป็นการเข้าไป sit in ในมหาวิทยาลัยนะครับผมเข้าไปทดลองดูคลาสเรียนต่างๆโดยที่ไม่ได้รับหน่วยกิตใดๆเลยนะครับซึ่งแต่เดิมแล้วเนี่ยตำแหน่งตรงนี้เนี่ย เขาจะมีไว้ให้สำหรับนักศึกษาวิจัยหรือคือนักศึกษาระดับปริญญาโทของประเทศญี่ปุ่นนะผมซึ่งตัวเองเนี่ยยังไม่แน่ใจว่างานวิจัยที่คิดไว้เนี่ยสามารถทำได้จริงไหม ก็เลยเลือกที่จะลองไป sit in ดูก่อนนะผมว่าที่นี่เหมาะไหม สามารถทำวิจัยจบได้หรือเปล่านะครับแต่ต่อมาเนี่ยด้วยระบบที่มันเป็นระเบียบอาจจะมากจนเกินไปนะครับ และทำให้ช่องว่างระหว่างการศึกษาเนี่ย มันเป็นสิ่งแปลกปลอมในระบบขึ้นมา หลายๆคนนะผมที่อยู่ในระหว่างการหางานหรือยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ย คนญี่ปุ่นหลายคนก็เลือกที่จะสมัครเข้ามาเป็นเคนคิวเซก่อนนะผมเพื่อไม่ให้มันเกิดช่องว่างทางการศึกษาหลังเรียนจบ เพื่อให้ใส่ในเรซูเม่ต่างๆได้ว่าช่วงเวลาว่างนี้เนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะผมก็มีเช่นกันนะครับ ระบบการศึกษาของญี่ปุ่นนะผมที่เริ่มในเดือนเมษายนเนี่ย และทุกคนนะผมจะเรียนจบก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ทำให้เมษายนนะผมกลายเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นอย่างแท้จริงนะผมนักเรียนเนี่ยเข้าเรียนในคลาสใหม่เด็กจบใหม่นะผมก็อาจจะมีการย้ายเมืองจัดที่อยู่ใหม่นะผมเพื่อเข้าทำงานเริ่มทำงานเป็นครั้งแรกก้าวเข้าสู่สังคมวัยทำงานอย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรกนะผม ใครจะไปคิดครับว่าการตัดสินใจของรัฐบาลญี่ปุ่นในปี 1886 เมื่อตอนนู้นเนี่ย มันจะส่งผลต่อเนื่องดั่งซากุระเบ่งบานมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่เพียงแต่นักเรียนเท่านั้นนะผมที่มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่มันยังส่งผลไปสู่คนทั่วไปด้วยนะครับและทำให้เกิดวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในช่วงเมษายนกัน ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนจัดห้องของตัวเองใหม่ จัดชุดเครื่องครัวใหม่นะผมสำหรับแม่บ้านชาวญี่ปุ่นทั้งหลาย เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว เปลี่ยนชุด เปลี่ยนการจัดตู้แต่งตัวใหม่ เปลี่ยนเป็นคนใหม่นะผม ซึ่งร้านค้าของญี่ปุ่นนะผมหลายๆที่เนี่ยเขาก็ไม่พลาดที่จะจัดแคมเปญต่างๆในการลดราคาขายสินค้าอะไรใหม่ๆในช่วงของเมษายนเพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่กันด้วยนะครับ แน่นอนครับผมว่าในทุกช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็มีช่วงที่รู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ หรืออาจจะชินชากับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันของเราไปแล้วนะครับแต่หลายคนเนี่ย หวังว่าที่อยากจะมีชีวิตอะไรใหม่ๆอยากมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอยากจะแบบถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่1เพื่อออกจากงานอยากจะมีชีวิตของตัวเองดีขึ้น แต่ก็เหมือนคำพูดที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมาก่อนนะผมว่าเราก็คงไม่สามารถคาดหวังอะไรใหม่ๆจากการกระทำแบบเดิมๆได้ เราอาจจะไม่ต้องถึงขนาดไปเปลี่ยนงานใหม่ทันทีนะตอนนี้หรือไปเที่ยวในที่ที่ประหลาดๆอย่างไปอัฟกานิสถานหรืออะไรขนาดนั้นไม่ต้องหักดิบขนาดนั้นนะผมเพียงแต่ว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหมือนการจัดห้องของตัวเองใหม่จัดโต๊ะทำงานใหม่เปลี่ยนเครื่องใช้ส่วนตัวใหม่ๆเนี่ย แค่นั้นนะผมมันอาจจะช่วยให้เรารู้สึกสดใหม่ขึ้นเหมือนดังซากุระที่เบ่งบานในญี่ปุ่นในช่วงของเมษายนก็ได้เช่นกันนะครับ นั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้ใน Jeducation Podcast นะครับผมในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสามารถติดตามเอาไว้ได้แล้วใครที่มีความเห็นอะไรต่างๆอยากจะมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ section ข้างล่างได้นะครับสวัสดีครับ